สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ KnowSci by Ms.hmu ค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับผลกระทบที่เกิดจากรังสีอัลตราไวโอเลตค่ะ ซึ่งก็เกิดขึ้นจากแสงแดดบ้านเรานะคะ ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าประเทศไทยของเรานะคะ ก็จะมีแสงแดดหรืออุณหภูมิที่ค่อนข้างร้อนอยู่แล้วนะคะ หรือมีแสงแดดที่จ้าอยู่แล้วค่ะ ซึ่งในหลักการทั่วไปนะคะ ในแสงอาทิตย์หลักๆ แน่นอนว่าเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นะคะ แต่เราจะมีการป้องกันอย่างไรเพื่อไม่ให้รังสีอัลตราไวโอเลตนะคะ ที่มากระทบนะคะ ลงบนผิวหนังของเรานะคะ มันสามารถที่จะส่งผลต่ออันตรายในโครงสร้างของผิวหนังของเราได้ค่ะ ค่ะสำหรับในเรื่องของชนิดนะคะที่เป็นรังสีของอัลตราไวโอเลตนะคะ ก็จะมีตั้งแต่รังสี UVA รังสี UVB และรังสี UVC ค่ะ ซึ่งถามว่าแต่ละส่วนนะคะ มันส่งผลกระทบต่อผิวหนังของเราได้อย่างไรบ้าง หลักๆ เราก็อาจจะมีความเคยชินใช่ไหมคะสำหรับรังสี UVA และรังสี UVB ใช่ไหมคะ ดังนั้นในส่วนแรกนี้ค่ะ เราจะพบว่าในโครงสร้างจากในแผนภาพใช่ไหมคะถ้าทุกคนได้สังเกตเห็นว่าผลกระทบนะคะ ตั้งแต่ในเรื่องของชั้นผิวหนังหรือในโครงสร้างของผิวหนังกำพร้าของเรานะคะ ดังนั้นรังสีอัลตราไวโอเลตในประเภทต่างๆค่ะ ก็จะสามารถทำลายชั้นผิวหนังของเรานะคะ โดยอาจจะเป็นการดึงในแง่ของความชุ่มชื้นนะคะ หรือมากไปกว่านั้นค่ะ ถ้ามันสามารถที่จะลงลึกลงไปถึงในส่วนของใต้ชั้นผิวหนังนะคะ ในชั้นผิวหนังกำพร้ารวมไปถึงโครงสร้างของผิวหนังแท้ของเราใช่ไหมคะ ก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดเป็นในโครงสร้างของเป็นติ่งเนื้อนะคะ หรืออาจจะรุนแรงมากไปนั้นนะคะ ก็คืออาจจะส่งผลเกี่ยวกับเป็นโรคมะเร็งผิวหนังได้เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นอย่างที่บอกไปแล้วว่านอกจากจะเป็นความร้อนนะคะ จากแสงแดดแล้วถูกไหมคะ ในเรื่องของคลื่นนะคะต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ ในเรื่องของแสงแดดต่างๆเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นะคะ ดังนั้นแนวทางป้องกันนะคะ หลักๆที่มีความสำคัญก็คือในเรื่องของทาครีมกันแดดนั่นเอง ดังนั้นครีมกันแดดที่ดีนะคะ ก็ควรที่จะเป็นครีมกันแดดที่มีประสิทธิภาพค่ะ สามารถที่จะกันได้ทั้ง UVA และ UVC นะคะ หรือ UVB ด้วยนะคะ เพราะเป็นโครงสร้างในการที่จะทำลายชั้นผิวหนังโดยเบื้องต้นนะคะ ดังนั้นถ้าเมื่อใดก็ตามเราไม่มีการทาครีมบำรุงหรือไม่มีการทาครีมกันแดดนะคะ แน่นอนว่ารังสีอัลตราไวโอเลตนะคะ ที่ออกมาจากแสงแดดหรือพระอาทิตย์ของเราเนี่ย ก็จะสามารถทำลายชั้นผิวหนังของเราเนี่ยให้เกิดนะคะความเสียหายหรือส่งผลนะคะ ในเรื่องของการแสบร้อน รวมไปถึงเป็นโรคมะเร็งผิวหนังได้ค่ะ ดังนั้นเมื่อเราทราบแบบนี้แล้วนะคะ ก็ควรที่จะทราบถึงแนวทางการป้องกันนะคะ หรืออาจจะมีการป้องกันนะคะ ในเรื่องของการใส่เสื้อผ้านะคะ หรือใส่เสื้อที่มีแขนยาวขายาว หรือถ้าออกไปกลางแจ้งเนี่ย ก็ควรที่จะมี อุปกรณ์นะคะในการป้องกันนะคะแสงแดดนะคะอย่างน้อยๆเนี่ยก็อาจจะเป็นการป้องกันนะคะไม่ให้แสงแดดเนี่ยมากระทบกับผิวหนังเราโดยตรงค่ะไม่ว่าจะเป็นการกางร่มนะคะการใส่เสื้อแขนยาวหรือแม้แต่การใส่หมวกหรือการใส่แว่นตานะคะที่เป็นแว่นกันแดดก็สามารถเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่จะสามารถป้องกันได้ค่ะและนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้ทางวิทยาศาสตร์เล็กๆน้อยๆนะคะที่เราจะสามารถนำไปใช้ในการป้องกันตัวเองนะคะรวมถึงก็จะเป็นความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ด้วยยังไงเมื่อเราทราบแบบนี้แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะทาครีมบำรุงทาครีมกันแดดกันด้วยจะได้ไม่ส่งผลกระทบ หรือเกิดเป็นโรคที่มีความอันตรายต่อแสงอัลตราไวโอเลตหรือรังสี UV ชนิดต่างๆนั่นเองค่ะดังนั้นเราพบกันแค่นี้นะคะไว้เจอกันครั้งหน้า KnowSci ไปไม่หมูไปแล้วแล้วพบกันค่ะ